สวัสดีทุกท่าน เราก็จะเดินทางไปลุยนะทุกท่าน โดยรถคันคู่ใจนะพี่น้อง ผมบอกตรงๆว่า มันช่างลงตัวเหลือเกินเอาเก้าอี้ตัวนี้มาวางไว้ทรงนี้ นะเดี๋ยวผมจะทดขึ้นไปนั่งให้ FC ดู ว่ามันพอดียังไง ดูทุกท่าน เอาเก้าอี้ลงมา ปกติไอ้เก้าอี้เขียวๆน่ะมันไม่พอดีกับคันนี้ แต่เอาเก้าอี้ แดงๆส้มๆเหลืองๆเลือดหมู พอดี ดูดิ ท่าน <laughs> พอดีเป๊ะเลยเวลาเราโหลดคลิปก็สบายแล้วทีนี้นอน โหลดคลิปขาขาเลย โอ้ พอดีแบบมีที่วางขานะทุกท่านอย่างนี้เลย มีที่วางขาวางแขน <laughs> พอดีสุดๆ เวลาจะลุกก็มีที่จับ ประคองลุกอีกโอ้โหสุดจริง เดี๋ยวเราก็จะเดินทางนะทุกท่านแต่ว่าก่อนเดินทางเดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันเครื่องก่อน รถ คันนี้ไม่มีน้ำมันเครื่องมา ครึ่งเดือนแล้วทุกท่าน ไม่มีน้ำมันเครื่องมาเป็นครึ่งเดือนแล้วเดี๋ยวเติมก่อน เติมน้ำมันเครื่องก่อน ไม่มีเลยนะทุกท่าน ดู ไม่มีน้ำมันเครื่องเลยแห้งสนิท นะ แต่มันดีตรงที่มันก็ไม่น็อกนะมันก็ขี่ไปเรื่อยๆอยู่ มันทนมากเลยรถคันนี้นี่ แต่ว่าข้างในมันน่าจะไปหมดแล้วล่ะ น่าจะขี่ได้ไม่เกินปีนึงอะรถคันนี้ดูแล้วถ้าเกิดเราไม่ยอมซ่อมอะนะ ถ้าไม่ซ่อมเนี่ยขี่ได้อีกประมาณปีนึงผมว่าพัง น่าจะประมาณไม่เกินปีนึง เติมก่อนทุกท่านพอเติมแล้วรถมันจะควันนะทีนี้มันจะมีควันขึ้นมา ขวดนี้ก็เก็บไว้เติม2 รอบนะทุกท่าน เติมประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเช็คดูก่อนว่ามันได้ระดับมาหรือยัง โอเคได้ระดับแล้ว เกินด้วยซ้ำ เกินระดับมันนิดหน่อย โอเค เกินดีกว่าขาด ทีนี้เราก็จะเดินทาง เอาเก้าอี้ตัวนี้มาวางแนวนี้เนี่ยพอดีเลยทุกท่านเลย สุดยอดเลย วันนี้เราก็ไม่ได้เอาอะไร ผมก็เอาแค่น้ำนะ เอาแค่น้ำดื่มไป นี่ เอาแค่น้ำดื่มนะ แล้วก็เก้าอี้โต๊ะเอนหลังนะทุกท่าน ส่วนข้าวเนี่ยเราจะสั่งตามสั่งกิน เพราะว่ากินส้มตำมาหลายวันเบื่อมากเลย ส้มตำลาบ ส้มตำลาบเลยเบื่อแล้ว โอ้ เขามีผู้โดยสารมานั่งตรงนี้ด้วยนี่ โอ้โห สบายเลย เอาละ รถเราจะมีควันแล้วทุกท่าน ไป เติมน้ำมันเครื่องแล้วควันเริ่มออก รถมันก็คงจะบอกว่าขอบคุณนะที่เติมน้ำมันเครื่อง อ๋อ แห้งมาหลายวันแล้ว <laughs> วันนี้ไปทำประตูนะทุกท่าน ไปทำประตูหลังบ้านก่อน ทำหลังบ้านก่อนอันดับแรก แล้วค่อยมาทำหน้าบ้าน รถเราเริ่มมีควันแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มมีควันแล้ว เติมน้ำมันเครื่องปุ๊บควันปั๊บเลย เริ่มอูดยุงเหมือนเดิมนะ <laughs> รับรองยุงไม่มี ถ้ารถผมวิ่งผ่านนะ นะ เราก็มาดูรถแมคโครจกนะ จกดินนะพี่น้องเอ้ย มาดูรถแมคโครจกดินกัน เบื้องต้นฟืนที่เรามาเอาวันนั้นอยู่ตรงนี้นะท่านนี่ อยู่ตรงน้ำนี่นะ นี่คือกองฟืนที่เรามาตัดวันนั้น ตอนนี้น้ำท่วมไปแล้วนะ โน่นรถแมคโครเขาจกดินอยู่ตรงโน้นนะ จกทำขยายอ่างให้มันใหญ่นะทุกท่าน ขยายอ่างให้มันใหญ่ ให้มันเก็บน้ำได้เยอะ ไปต่อ ออกเดินทาง เริ่มมีควันแล้ว ถ้าสังเกตง่ายๆ ถ้าน้ำมันเครื่องหมด ควันไม่มี ถ้ามีควันแสดงว่าน้ำมันเครื่องมีอยู่ ใครที่ใช้รถก็โปรดระมัดระวังอย่าให้น้ำมันเครื่องมันแห้งเด็ดขาด ถ้าน้ำมันเครื่องมันแห้งแล้ว มันจะพังเหมือนรถผม รถผมนี่พังแล้วนะนี่ แต่มันยังวิ่งได้เฉยๆ น้ำมันเครื่องแห้งเรามาเติมอีกทีนึงมันก็ไม่ทันแล้ว มันสายเกินไปแล้ว ต้องผ่าเครื่องอย่างเดียว โอ้ บรรยากาศดีมากเลยวันนี้ ไม่มีแดดนะพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลา นี่ปลาขึ้นเมื่อกี้นี่ แดดไม่มี ดีดี โอเคครับทุกท่าน ก็ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะ เดี๋ยวเดินทางก่อน ฝากไว้ตรงนี้ครับผม สวัสดีครับ